คลิปนี้เอาคลิปยาวพี่น้อง ต่อกันหลายช็อต มาเบิ่งกับข้าวพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บเด้อจ้า ช่องยายสำลีแฟนเพจ จักสิลงใส่นำนี่ ลงซอกแดงนำบ่ ฝากช่องหน่อยนะจ๊ะทุกคน กดเป็นเพื่อนหน่อย ยายหากะได้ 300 เพื่อน บ่แม่นเพื่อนซ้ำ ผู้ติดตาม เพื่อนยังบ่มีเลย ได้แต่ผู้ติดตาม ผู้ติดตามมานำคลิปเพิ่นว่า ถ้าคลิปอัน AI ดันมานำคลิป เปลี่ยนบรรยากาศลงทะเลมานี่ มีทั้งกุ้งทั้งหอยทั้งปลา กำลังทำกับข้าวอยู่ ลมเย็นสบายขนาดเลยพี่น้องเนี่ย เพิ่นก็สร้างได้แน่นอนขนาดใด คันนำคำสั่งของเฮาแน่นอนก็ออกมาก็งาม ส่วนมากยายสิสั่งบ่เป็น มากินข้าวบาดนี้ น้องหมาน้องเป็ด สั่งให้แบบนี้นะ บางเนี่ยฮะ มันก็สั่งให้แบบนี้ เฮาก็โพสต์แบบนี้แหละ เฮาสั่งอย่างหนึ่ง ออกมาอย่างหนึ่งหั้นนะ มันบ่แน่นอนได้ อันนี้ก็ได้ กินข้าวโพดกินข้าวคำเดียว แทนที่สิกินหลายๆ คำเลยเนาะ หรือว่าสั่ง คำสั่งบ่ได้บ่ ถ้าอยากให้กินหลายๆ คำ เราต้องเว้าคำสั่งไป กินคำเดียวอยู่หั่นแหละ มาปิ้งปลาตัวใหญ่ๆ บาดนี้ เหลืองห้อยๆ อยู่แต่แซ่บ ตัดต่อมาเป็นคลิปยาวนะ 3 นาทีบ่ได้คลิปนี้พี่น้องเอ้ย และสิลงช่องแดงนำ ช่องคุณคิดอะไรอยู่ได้บ่ ถ้าบ่ได้นี่เฮาลงไปมันสิติดเหลืองเลยเด้ เฮาก็ลบทันทีแหละ เฮาก็บ่ลงแล้วบัดนี้ไปลงช่องอื่น ถ้าบ่ได้ค่ะ มาผัดเส้นบาดนี้พี่น้อง ยายเป็นคนชอบเปิดช่องทำอาหารเนาะ ก็เลยมีแต่ทำอาหารไปได้พี่น้องเอ้ย อาหารทำเฮ็ดจริงก็ลงจริงอยู่ก็มี อันนี้ให้ AI ซอยให้มันดูโดดเด่นสวยงามเฉยๆ พี่น้องเอ๋ย ฝากกดไลค์คอมเมนต์แหน่เด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิได้ฮู้ว่าเพื่อนเฮาลงคลิปมื้อละจักคลิป คันเฮากดกระดิ่งค่ะ มันสิเด้งไปหาพวกช่องเฮาเลยเด้